จากรูปเนี่ยเหมือนคนละองค์กันเลย
ลองแกะดูกันได้
ไม่ต้องแกะคือถ้าอย่างเงี้ยไม่ใช่ละ
โอเค
ใช่แต่เพราะว่าองค์เนี้ย แก้มเขามีรอยขยื่นองค์ในรูปที่พี่ส่งหาผมนะแต่องค์เนี้ยเขาไม่ขยื่น
ค่ะ ค่ะ
เหมือนคนละองค์กัน
อ๋อองค์เดียวเลย
ใช่ใช่แต่อาจจะเป็นที่มุมถ่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ตอนเนี้ย เหมือนคนละองค์เลย ให้แท้ อยากให้แท้
อยากให้แท้
อยากให้แท้นะครับ
อยู่ไหนแล้วอะ ไม่เคยดู
อ๋อที่ว่าไปเช่าจากเพื่อนที่จำนำ ลงรับจำนำอะไรเงี้ยร้านทอง
เพื่อนเขาไอเหมือนเขาใช่ใช่แต่วันนั้นโทรไปหาพี่เชษฐา พี่ของพี่กันชัยอ่ะ ให้แกดูก็เลยแกบอกว่าให้คุณบอยดูดีกว่า
อย่างนี้แล้วน่าจะรอดยากแล้ว
รอดยากแล้ว
องค์เดียวกับวันนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
เนาะ องค์เดียวกันเหรอ
ค่ะ
จริงเหรอ ทำไมถ่ายรูปมามันเหมือนจะดูดีเลย เดี๋ยวนะครับผมดูรูปวันนั้นก่อนที่พี่ส่งมาหาผมนะ
ถึงจะถ่ายคลิป อยากจะถ่ายคลิป
คนละองค์กันหรือเปล่าพี่
องค์เดียวกันค่ะมีองค์เดียว
เนาะ
คนมาใหม่นี่ต่อคิวด้านในครับ
คือ แปลกจังเลยเนาะ จากรูปเนี่ยเหมือนคนละองค์กันเลย
ลองแกะดูกันได้
ไม่ต้องแกะคือถ้าอย่างเงี้ยไม่ใช่ละ
โอเค
ใช่แต่เพราะว่าองค์เนี้ย แก้มเขามีรอยขยื่นองค์ในรูปที่พี่ส่งหาผมนะแต่องค์เนี้ยเขาไม่ขยื่น
ค่ะ ค่ะ
เหมือนคนละองค์กัน
อ๋อองค์เดียวเลย
ใช่ใช่แต่อาจจะเป็นที่มุมถ่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ตอนเนี้ย เหมือนคนละองค์เลย ไม่รู้พี่ดูภาพเป็นปะ
ไม่เป็นไม่เป็นด้วยนะ
ดูไม่เป็นใช่ไหมฮะอันเนี้ยเพราะดูมันมีรอยซ้อนอยู่ตรงเนี้ยอันองค์แรกที่ส่งหาผมอะแต่ดูองค์อื่นก็ได้ครับถ้าเกิดมีอย่างอื่นอ่ะ
ค่ะ
โอ้โห ไม่ถูกใจเลยอะ พระเนี่ยพวกเนี้ย ยังไม่นิยมเลยอ่ะพี่ เนาะ อยากให้ใช่จังเลยอ่ะอยากให้ลุ้นให้เหรียญเลื่อนใช่มากเลยอ่ะผมยังดูจากรูปว่ามีโอกาสแท้นะเนี่ย มาดูว่าทำไมมันเหมือนคนละเหรียญเลย
ได้
เหมือนเหรียญจริงกับคนละ ถ้าส่องปุ๊บมันเป็นขี้กากหมดเลย พื้นเหรียญเขาเป็นขี้กากอ่ะ ถ้าเกิดมันแบบไม่ถ้าเป็นเหรียญเลื่อนจริงๆอ่ะจะไม่ขึ้นขี้กากเลย จะไม่มีเม็ดเลย